สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ พบกับออานิวแล้วครับ วันนี้ฮะมีพระหลุดจองครับผม พระหลุดจองคืออะไรนะฮะ คือคนที่โอนตังมานะฮะ มาจองพระไว้ครับ ก็เขาก็ไม่เอาครับตัดสิทธิ์นะฮะ โอเค มีแต่พระสวยๆทั้งนั้นเลย ไม่เอาได้ไงเนี่ย เออ พวกเนี้ยแท้ทันหลักร้อยนะครับ โอเคนะฮะ นี่ ก็ยังให้เช่ารับเช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยอยู่นะครับ อ่า ดูฮะยังสวยเลย โอ้โห หลุดจองได้ไงเนี่ย โอเค มีพัสดุจากทางบ้านนะครับ อ่า นี่เขาอยู่ไกลเขาก็ต้องส่งพัสดุอยู่แล้วครับ เนี่ย แต่ยังไม่แกะนะฮะ ตามสไตล์ออั๋นเราต้องเช็คพระไปพร้อมๆกันกับเจ้าของพระนะครับ อ่า เมื่อกี้เขาโทรมานะครับ เบอร์ไหนเนี่ย โอเค เปิดไมค์ติดหรือเปล่า รับหรือเปล่า แกะไปพร้อมๆกันนะครับ จะได้เห็นพระให้ตรงปกฮัลโหลครับพี่
ครับ ครับ
พระถึงพระถึงแล้วนะครับ
ครับ
โอเค เดี๋ยวผมกำลังจะแกะนะฮะ พี่ส่งมากี่กี่องค์กี่เหรียญครับ
องค์เดียวครับ
องค์เดียวเนาะ โอเค พี่ส่งมาจากไหนนะครับพี่
จิตครับ
อ๋อ พี่จิต โอเค ต้องส่งอยู่แล้วครับ เพราะว่าไกลขนาดนี้ นี่พี่
ครับ
พี่ส่งให้ผมครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
ครั้งแรกครับ
โอเค หลายคนไม่กล้าโอน โอ้โห สุดยอดเลย แพ็คมาอย่างดีเลย <laughs> นี่ ชืบ บางคนเขาไม่กล้าส่งไงพี่ อืม
อ๋อผมก็ดูพี่ใน YouTube อะครับ ก็เลยเห็นว่าพี่กับคนอื่นเขาก็มีส่งไปอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ นี่ เพราะว่าผมรับเช่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว นี่ ชึบ โอ้โห นี่ ได้มาแล้วนะครับ ชึบ เป็นเหรียญไตรมาสเนาะพี่
ครับ
ไตรมาสครับผม ไตรมาสเนื้ออัลปาก้า ขออนุญาตส่องแป๊บหนึ่ง เป็นไงความสวย นี่ แท้มันแท้อยู่แล้วครับ โอเค ส่องแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับพระแท้เนี่ย แต่ขอให้ให้สวย นี่ โอเคครับพี่ เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ส่งเรียกบัญชีมาแล้วกัน ในไลน์
ครับ ครับ
โอเคนะครับพี่
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับผม
นี่ โอ้โห ไตรมาสครับ เล่นกันนะฮะ ไม่เล่นได้ไงครับ ไตรมาสห้าเก้าเก้าห้ารวยรวยรวยนะครับ เนื้ออัลปาก้าครับ ดูกรอบดูกรอบนี่ กรอบอย่างสวย ดูพระก็สวยนะครับเห็นไหม เนี่ย นี่ เลขเก้าห้าแปดหนึ่ง เนื้ออัลปาก้าก็ออกวัดก็จะแพงกว่าทองแดงครับวันที่ออกวันฮะ นี่ดูดูกรอบครับกรอบอย่างสวย กรอบเงินแกะลายนะครับนี่ฝังพลอยด้วย อย่างสวยเลย อ่าตอนนี้ไม่แพงครับ อ่ะ เอาไปเท่าไหร่ดีเอาพันเก้าพอครับนี่ คุ้มมากโอ้โหอย่างคุ้มเลยดูกรอบดิ ดูกรอบยกซุ้มหัวสิง ดูครับแกะลายนะฮะ นี่ดูฝังพลอยด้วย พลอยสีน้ำตาลนะครับ สวยมากพร้อมขึ้นคอครับ เนี่ย เลี่ยมกันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่าพันเก้าครับท่านใดอยากได้แคปไปเลยครับ โอ้ยังสวยสวยจริงเนี่ย ใช่ไหมวะพันเก้าเนี่ยขายถูกไปเพราะเนี่ยกรอบก็เป็นพันแล้วเนี่ย โอเคพันเก้าก็พันเก้า อ่ะ เรามาดูพระหลุดจองเป็นยังไง สวยขนาดนี้หลุดจองได้ไงเนี่ย แท้ทันด้วย ดู ดูเหรียญนี้ ดูดูผิวดูผิวดูผิว ปีสี่ศูนย์นะครับ อ่าโอ้โหมือสั่น นี่ มือสั่นสิครับสวยขนาดนี้หลุดจองได้ไงเนี่ย ดูดูผิวอมม่วงๆเลยฮะ รวยมหาลาภปีสี่สิบครับแท้ทันนิยมครับผมนี่ อ่าเดี๋ยวมันซองไปไง ชืบดูผิวสิอือหือนี่โคตรรวย นี่ หลุดจองได้ไง โอ้โหคมชัดนะครับถุงเงินถุงทอง แท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกแน่นอนครับ อือหือดูวงเดือนรอยมิลลิ่ง อ่านี่ปีสี่สิบนะครับ ดูตามซอกตามหลืบ อมม่วงหมดแล้วฮะ อ่า เท่าไหร่ดี เอาไปสี่ร้อยบาทครับนี่หลุดจอง ราคาถูกอยู่แล้วครับหลุดจองครับ แท้ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกแน่นอนครับเหรียญนี้ฮะ นี่ อ่าชัดๆไปเลย สี่ร้อย มาต่อ ไวๆครับ ดูแต่ละเหรียญผิว ดูสิสเต็มครับสเต็มปีสี่หนึ่งครับ แท้ทันนิยมครับผม นี่กฐินวัดตะโก เคยได้ยินเรื่องกฐินไหม อ่าเหรียญกฐินน่ะ นี่ โอ้โหมันจะส่องก็ได้มั้งเนี่ย ดูผิว นี่ นี่เป็นไง อย่างสวย นี่ปีสี่หนึ่งทันท่านอยู่แล้วครับ อ่า ให้ไวครับเหรียญหายากด้วยเอาไปสี่ร้อยเหมือนกัน ให้เร็วให้ไวครับสแตมสี่หนึ่งครับ กฐินวัตโกอ่าแคปไปเลยครับ เหรียญละสี่ร้อยเรามาดูนี่ อ่าหลุดจองหลุดจองทั้งหมดเลยทำไม ราคาถูกพระสวยแท้ทันเนี่ยไม่อยากได้กัน เนื้อกระไหลทอง ปีไหนดูเสาห้าปีสามเจ็ดนะครับโอ้โหอันนี้ยิ่งลึกไปใหญ่ เหรียญหลักร้อยเองเนี่ย ดู นี่เขาเรียกอะไรแมงกะบี้ นี่ พิธีดีด้วยพิธีเสาห้าเนี่ย ดู ดูปีสามเจ็ด ปีลึกไหมล่ะ อ่าหลวงพ่อรวยครับวัดตะโก พิธีเสาห้าแท้ทันอยู่แล้วครับ นี่ ไปแบบไวๆเลยนะครับ นี่เอาไปมีสองเหรียญ สองเหรียญสองเหรียญเอาไปเอาเหรียญละสองร้อย สองร้อยสองร้อยนะครับอ่าให้ไวเลยครับวันนี้ฮะ นี่ เหมือนเป็นโปรเทศกาลสงกรานต์เลยเนี่ย ถูกขนาดนี้เนี่ย ปีสามจิต เหรียญสองร้อยโอ้โหพิธีเสาห้าด้วย ให้ไวครับเหรียญสองร้อย อ่ะ ต่ออีกหนึ่ง นี่ ส่งนั่งพานไม่ชอบกันยังไงเนื้อเงินด้วย อ่าดูครับรวยพันล้านนะครับเนื้อเงินลงยาแดงนะฮะ ราคาออกวัดสองพัน ส่งนั่งพานลงยาแดงนิยมอยู่แล้วฮะ นี่ ดูเลขสองหลักด้วย สี่สาม นี่ครับ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับเหรียญนี้ครับ นี่ยาเต็มๆเลย อ่าพร้อม เรียบกรอบกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหรียญนี้เอาไป โอ้โหเท่าไหร่ดี แปดร้อยห้าสิบพอ บอกแล้วว่าหลุดจองนี่ราคานี้เลย ท่านใดอยากได้แคปเลยครับ ให้เร็วให้ไวครับนี่ยังรับเช่าให้เช่าวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ โอ้โหเหรียญเนี้ยแท้ทันไตรมาสห้าเก้าดูกรอบสิพันเก้า โอ้ยไม่น่าเลยพันเก้ากู สี่ร้อยสแตม แตมปีสี่หนึ่ง นี่ ดูแต่ละเหรียญสวยมาก อันนี้ก็สี่ร้อย นะครับ อันนี้เหรียญละสองร้อยเนี่ยดู กระไหล นี่ สวยเลย ปีสามเจ็ดโอเคครับท่านใดมีวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ยังรับเช่าอยู่นะฮะก็อยู่ไกลก็ส่งมาได้ครับ รับประกันถึงผมแท้นะฮะสวยรับตังไปครับ โอเคเดี๋ยวผมขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้ครับ ท่านใดอยากเช่าอยากปล่อย add มาเลยฮะ add มาเบอร์นี้ก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยอออั๋น จําเริญบุญนี่ โอเคครับแล้วก็มีเพจด้วยนะฮะเพจท่านใดสนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ